สวัสดีครับ อันนี้จากหน้าห้องนะครับ เข้ามาด้านขวาครับก็จะเป็นโซฟานะครับ ส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นชั้นวางทีวี นะครับ แล้วก็ทีวีจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตครับ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ในห้องนอนนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นแบบบานสไลด์ อันนี้ออกมาด้านนอกครับ บริเวณครัวก็จะมีตู้เย็นไมโครเวฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ อันนี้เป็นวิวจากระเบียงห้องครับ มองออกไปก็จะเป็นวิวโล่งๆ ฝั่งนี้จะหันไปทางทิศตะวันออกครับ ซึ่งแดดจะไม่ร้อน ห้องน้ำครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครกครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมอีกครั้งนะครับในห้อง